เอาเรื่องข้อสอบรั่วก่อน
เป็นเรื่องที่มีความชำนาญ
ก็ทำวิจัยเรื่องนี้ตั้งแต่เรียนอยู่ที่สหรัฐอเมริกานะครับ ผมเนี่ยไปทำเรื่องข้อสอบใบประกอบโรคศิลปะของแพทยสภาอเมริกาที่เรียกว่า United States Medical Licensure Exam หรือ ยู เอส เอ็ม แอล อี นะครับเกิด
ครับ
เกิดข้อสอบรั่วนะฮะ แล้วก็ มันมีคนปลอมเป็นหมอนะครับ โดยที่ไม่ได้จบหมอนะนะคือการจะสอบใบประกอบโรคศิลป์เพื่อจะไปทำอาชีพแพทย์ในสหรัฐอเมริกาได้เนี่ยคุณต้องจบแพทยศาสตร์ก่อนบัณฑิตก่อน
ครับ
เอ่อ เป็นคนผู้หญิงกับผู้ชายสามีภรรยายุโรปตะวันออก สองคนนะฮะ ปลอมตัวว่าจบแพทย์แล้วก็เข้าไปสอบใบประกอบโรคศิลป์พอเข้าไปสอบเนี่ย ก็ ทำคะแนนสอบได้ต่ำมากแล้วก็สอบไม่ผ่านเพราะว่าไม่ได้จบแพทย์แต่ปลอมปริญญา
โอ้
สองใบเข้าไปสอบ
ครับ
เสร็จแล้วเข้าไปสอบเนี่ย เขาสอบกับหน้าคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับ แกก็ใช้ปากกาอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เป็นปากกาพิเศษที่ทำเป็นสแกนเนอร์นะฮะกวาดหน้าจอนะฮะกวาดหน้าจอเอ่อเพราะว่าการสอบใบประกอบโรคศิลปะของสหรัฐอเมริกา ยู เอส เอ็ม แอล อี เนี่ยสอบกับหน้าจอคอมพิวเตอร์
อ๋อ
นะก็กวาดหน้าจอกวาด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  เอาข้อสอบออกมาแล้วก็มาเปิดโรงเรียนติว สอบใบประกอบโรคศิลปะ
ครับ
ของ แพทย์ต่างชาติที่จะเข้าไปทำงานในสหรัฐอเมริกาเพราะว่าหมอต่างชาติอยากไปเป็นหมอในอเมริกาเยอะเนื่องจากรายได้ดีมาก
เพราะ
นะ
ค่ารักษาแพงมากครับ
แพงมากแล้วก็ ก็ติวนักเรียนสอบผ่านไปเยอะแยะเลยโดยที่ตัวเองก็ไม่ได้จบหมอแต่เป็นโรงเรียนติวข้อสอบรั่ว เสร็จแล้วมันก็มีความผิดปกติที่ทางเขาเรียกว่า National Board of Medical Examiner หรือว่าหน่วยงานที่ทำหน้าที่สอบใบประกอบโรคศิลป์ของแพทยสภาอเมริกันเนี่ยเขาสังเกตนะ สังเกตก็คือเขา พบว่า เด็กที่ไปติวจากโรงเรียนเนี่ยนะครับปกติสอบไม่ผ่านแต่เที่ยวนี้สอบผ่านเยอะ นะคะแนนขึ้นพรวดพรวดอย่างผิดปกติ
ครับ
นะครับ แล้วก็ พบว่า ข้อสอบที่เคยยากนะคือทำคะแนนรวมได้ไม่ดีแต่ทำข้อสอบยากได้
ครับ
แล้วผ่านคือคนที่มันได้ข้อสอบรั่วมาเนี่ยนะครับมันไม่ได้ข้อสอบรั่วมาทั้งหมด กลายเป็นว่า ได้เฉลยข้อยากมาแล้วทำข้อยากได้ถูกต้องแล้วก็ทำข้อง่ายไม่ได้แต่ทำให้คะแนนรวมเนี่ยอยู่กลางๆนะเขาก็เห็น
ครับ
pattern ที่เรียกว่า pattern ที่มันผิดปกติเขาเรียก aberrant นะ aberrant response pattern สุดท้ายเนี่ยนะครับเขาก็ไปเรียกกล้องมาดูนะเรียกกล้องวิดีโอที่ถ่ายห้องสอบ ดูจนกระทั่งไปเจอว่าไอ้คนเปิดโรงเรียนติวเนี่ยมันใช้ปากกาสแกนเนอร์สแกนข้อสอบ ออกไปเป็นพันๆข้อ ไปเปิดโรงเรียนติวเฉลยข้อสอบโดยที่ไปจ้างคนที่เป็นหมอจริงมาเฉลยข้อสอบให้แล้วติวหมอที่จะมาสอบใบประกอบโรคศิลป์ผมไปทำวิจัยตอนนั้นซึ่ง ข้อมูลเนี่ยมัน จับกลุ่มโดย เอฟ บี ไอ นะครับผมก็ได้จับข้อมูล เอฟ บี ไอ นะฮะ ตั้งแต่ตอนนั้นเพราะฉะนั้นผมก็จะรู้รายละเอียดว่าเวลาข้อสอบรั่วเวลาที่มันมีการโกงเผอิญอาจารย์ที่ปรึกษาวิทยานิพนธ์ปริญญาเอกผมก็เป็น
ครับ
เจ้าที่เจ้าทางเจ้าพ่อเจ้าเมืองเรื่องการทุจริตในการสอบที่ Education Testing Service ซึ่ง ดูสอบ TOEFL สอบ เอส เอ ที สอบ จี อาร์ อี สอบ จี แมท อะไรเงี้ยนะครับก็
ครับ
ก็ก็รู้ว่าการ การทุจริตในการสอบมันมีตั้งแต่ข้อสอบรั่วนะฮะ มีตั้งแต่การลอกข้อสอบโต๊ะข้างๆนะที่เราเรียกว่าแปดทิศนะเขาก็จะดูว่าไอ้แปดทิศรอบๆคนสอบเนี่ยเหมือนกันไหมถ้าตอบถูกเหมือนกันเนี่ยไม่เป็นไรแต่ถ้าตอบผิดเหมือนกันเนี่ยมีปัญหานะแล้วก็เคสที่
ครับ
พบว่าคล้ายกับคุณ อุ๊งอิ๊งมากที่สุดเนี่ยนะครับก็คือว่า
ครับ
ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะมีการสอบเข้ามหาวิทยาลัยที่ชื่อว่า Scholastic Aptitude Test หรือ เอส เอ ที ไม่ได้ต่างอะไรกับที่สมัยคุณอุ๊งอิ๊งสอบ Entrance เข้ามหาวิทยาลัยนะครับ
ครับ
เขาก็จะมีคนที่สอบหลายครั้งนะครับอย่างสมัยนั้นเนี่ยนะครับเด็กสอบเทียบก็จะสอบได้ตั้งแต่ม สี่ ม ห้า ม หก ก็สอบได้สามครั้งนะฮะ ของอเมริกาเนี่ยสอบได้มากกว่านั้นอีกนะฮะสิ่งที่เขาสนใจก็คือเขาสนใจ พฤติกรรมที่มันผิดปกติในลักษณะของการกระโดดของคะแนนสอบ
ในการสอบ
นะ อ่าเขาเรียกว่า
แต่ละครั้งแต่ละครั้งครับ
แต่ละครั้งเขาเรียก repeat test taker
ฮะ
repeat แปลว่าซ้ำ test taker ก็คือเข้าสอบซ้ำ
ครับ
นะฮะถ้าถ้าสอบซ้ำแล้ว คะแนน มนุษย์เราอะนะครับ
ครับ
นะ สมมุติว่าสอบ เอส เอ ที เนี่ยนะครับ คะแนนครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สองของคนเรานะมันจะสัมพันธ์กันมันโอเคมนุษย์เรามีพัฒนาการได้แต่มันมันไม่ได้กระโดดแบบมหัศจรรย์นะครับไอ้การเขย่งก้าวกระโดดเนี่ยมันเป็นมันเป็น มันเป็น สัญญาณอันรุนแรงว่าน่าจะมีการทุจริตในการสอบ
ครับ
นะ ก็ ในสหรัฐอเมริกาเนี่ย ก็มีการยกเลิกคะแนนสอบแบบนี้นะครับ ในกรณีที่เกิด คะแนนกระโดดแบบนี้นะฮะ
เมื่อเกิดผิดปกติ
อืม อืม
มาตรฐานที่สหรัฐอเมริกาเขาทำคือยกเลิก
อืม อืม ยกเลิกคะแนนสอบแล้วให้สอบใหม่
ของของบุคคลคนนั้น
ใช่ใช่
หรือทั้งหมด
ใช่แต่ประเทศไทยไม่ได้ทำ
หรือเฉพาะตัวบุคคลเดี๋ยวฮะ
เฉพาะตัวบุคคลครับ เขาจะให้เลิกเป็นคนที่อเมริกาแต่
คนที่คะแนนกระโดดถูกไหมฮะ
อืม ใช่ใช่ใช่
ก็หมายความว่าเฮ้ยเดี๋ยวออกข้อสอบแล้วมาสอบใหม่เลยแน่จริงหรือเปล่าอ่า
อืม อ่าอ่าอ่า ใช่ แต่ว่าที่เมืองไทยเนี่ยมีครั้งหนึ่งอันนี้ต้องเอ่อยอมรับความ ใจใหญ่กล้าเสียเงินของ ดรอาทิตย์อุไรรัตน์นะครับ
ครับ
ที่คณะแพทย์มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับเคยเกิดข้อสอบ การทุจริตโดย ยุคนั้นเนี่ยคือส่งเพจเจอร์ นะครับไม่ใช่เพจเจอร์ส่งทางอะไรก็ไม่รู้ผมจำไม่ได้แต่มีการทุจริตจริงนะครับ คนสอบเยอะมากนะจะเข้าแพทย์รังสิตเนี่ย
ครับ
ดรอาทิตย์ก็รู้เรื่องแล้วก็รู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับ ดรอาทิตย์ก็ยกเลิกการสอบหมดเลยนะยกเลิกคะแนนสอบแล้วก็ ให้สอบใหม่ทุกคนออกข้อสอบใหม่หมดสอบใหม่หมดทุกคนแล้วก็คนเสียเงินคือ
อืม ครับ
มหาวิทยาลัยรังสิต
มหาลัยยอมจ่ายเอง
มหา ลัยยอมจ่ายเองเพื่อรักษาความถูกต้องเป็นธรรม เอ่อทราบราคาที่มหาวิทยาลัยจ่ายก็ เยอะอยู่พอสมควร
ครับผม
คราวนี้
แต่แต่นั่นเป็นมาตรฐานของดรอาทิตย์
เป็นมาตรฐานที่ดีนะ
ครับ
พี่ต้อยเป็นมาตรฐานที่ดีมาก
ครับไม่ท่าน ท่านมีมาตรฐานของท่านสูงและทำให้มหาลัยรังสิตเนี่ยนะครับ
อ่า อือฮึ
เป็นมหาลัยเอกชนที่เรียกว่าเกิดหลัง แต่ว่าเจริญเติบโตกว่า
อ่าอ่าอ่า คราวนี้ คราวนี้คือ
หลายมหาลัย
คือถามว่าไอ้ การทุจริตในการสอบหรือข้อสอบรั่วอะไรแบบนี้นะครับมัน มันสามารถจะทำสิ่งที่เรียกว่าการตรวจสอบ ทางสถิติเขาเรียกว่า statistical detection of cheating นะหมายความว่าใช้การตรวจสอบทางสถิติจับทุจริตได้ไหม คำตอบก็คือได้เพราะว่าทุกครั้งที่มันเกิดความผิดปกติเนี่ยนะครับอาชญากรหรือว่าผู้กระทำผิดจะจะทิ้งร่องรอยไว้เสมอที่มันจะมีลักษณะพฤติกรรมของการตอบข้อสอบเบี่ยงเบนเขาเขาเอาสถิติข้อสอบมาดูทีละข้อได้เลยนะครับแล้วเขาก็ดูว่าไอ้ข้อสอบ
ครับ
ลักษณะของข้อสอบอย่างนั้นน่ะมันตรงตรงกับคนเข้าสอบนั้นหรือเปล่ากับความสามารถของคนมันสอดคล้องกันไหมนะ
ครับ
ถ้าถ้ามันไม่สอดคล้องกันระหว่างความสามารถกับ คนนั้นกับ ลักษณะของพฤติกรรมของการตอบข้อสอบเขาก็ จะโชว์เป็น ดัชนีขึ้นมาว่าผิดปกติหรือว่าถ้าลอกจากไอ้แปดทิศรอบข้างเขาก็จะมี ดัชนีที่ชี้ว่าลอกไหมคือถ้ามันตอบถูกเหมือนกันเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาแต่จับได้ง่ายมากถ้าตอบผิดเหมือนกันนะครับ ผมเนี่ยเคยมี ที เอ ที่เก่งมากนะฮะสั่งการบ้านเด็กนะฮะ แล้วเด็กลอกมาส่ง ที เอ ผมทำยังไงรู้ไหมพี่
ที เอ แปลว่า
Teaching Assistant ผู้ช่วยสอนเป็นนักศึกษาปริญญาโทนะครับข้อสอบอ่ะไอการบ้านน่ะมาเป็นปึ้งนะฮะ
อ่า ครับ
เอ่อ เขา เขาพบว่ามี pattern ในการตอบผิดแบบ A แบบ B แบบ C อ่าเขาก็เลยแยกจากกองใหญ่เนี่ยนะห้าสิบคนหกสิบคนเนี่ยเป็นสามกอง ตอบผิดเหมือนกัน ตอบผิดเหมือนกันเสร็จแล้วเขาก็ดูในกองแล้วก็เรียงในกอง A กอง B กอง C ที่ตอบผิดเหมือนกันว่า ใครเนี่ยนะฮะคือ ได้คะแนนดีที่สุดในในกองที่ตอบผิดแบบ A กองที่ตอบผิดแบบ B แล้วก็กองที่ตอบผิดแบบ C ปรากฏว่าเขาก็ได้ต้นฉบับที่ให้คนลอกมาเพราะว่าคนที่ตอบผิดแบบ A ที่ได้คะแนนดีที่สุดคือ คือต้นฉบับของ A เพราะในห้องนั้นเนี่ยมีต้นฉบับอยู่
ครับ
สามคน
ครับ
นะฮะผมก็เอ่อ ที เอ ผมก็เอาเอามาโยนวางไว้แล้วก็บอกอาจารย์เนี่ยอันเนี้ยเป็น ต้นฉบับสามคนอาจารย์ลองไปจี้ถามเลยผมมั่นใจว่าสามคนนี้เป็นต้นฉบับของทั้งห้อง
ครับ
สารภาพหมดสิ้น
และ
ใช่เลย
และอาจารย์ทำยังไง
ก็เรียกมาสั่งสอนมันเป็นแค่การบ้าน
อ๋อ
มันเป็นแค่การบ้านมันไม่ใช่ข้อสอบพี่
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
มันเป็นการบ้านใช้เด็กไปทำแต่ก็ต้องอบรมสั่งสอนกันน่ะเพราะว่า
ครับ
คุณลอกการบ้านมาส่งแบบนี้คุณไม่ได้ทำแล้วคุณจะได้เรียนรู้อะไรถูกไหมฮะแต่คือถามว่าไอ้ คนที่มันทำผิดอะมันจะทิ้งร่องรอยไหมผมก็ตอบเลยว่ามันทิ้งร่องรอยไว้เสมอซึ่งมันมีเป็นเรื่องที่ผมชำนาญ
อ่ะ เราก็ต้องวกกลับมาที่เรื่องคุณอุ๊งอิ๊งนะครับ
อืมอืมอืม
คือเรื่องมันผ่านมานานนะครับ
อืม อืม
มันมีการยอมรับว่ามีการเปิดข้อสอบดู
อืม อืม
สำหรับผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบในขณะนั้นแต่
คืออย่างนี้
มันไม่มีหลักฐานอะไรมาปรากฏนอกจากคะแนนของคุณอุ๊งอิ๊ง
ก็ก็ตัวคะแนน
และจะไปกล่าวหาว่าเขาผิดได้ไง
ก็ตัวคะแนนนี่แหละเป็น มันมันต้องดูทั้งหมดดูองค์รวมเช่นคนที่สอบข้อสอบ
ครับ
เที่ยวนั้นน่ะด้วยกันนะข้อสอบแต่ละข้อมันจะมีสถิติของข้อสอบข้อสอบข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่มีความยากค่าความยากค่าความง่ายเท่าไหร่มีค่าอำนาจจำแนกเท่าไหร่นะแล้ว
อันนี้หลักวิชาการเลยนะ
หลักวิชาการแล้วแล้ว ของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยมันเข้าพวกกับกับลักษณะข้อสอบและความสามารถไหมเพราะว่า ข้อสอบ ลักษณะการตอบเขาเรียกว่า response pattern ของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยจะขึ้นอยู่กับสองอย่างอย่างที่หนึ่งคือลักษณะของข้อสอบอย่างที่สองคือความสามารถของผู้เข้าสอบคือตัวคุณอุ๊งอิ๊งเองถ้าคำตอบที่ได้ของคุณอุ๊งอิ๊งนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
ที่ตอบข้อสอบ กับ ลักษณะข้อสอบและความสามารถของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยไม่สอดคล้องกันมันจะฟ้องนะมันจะฟ้องออกมาเป็นค่าสถิติเป็นดัชนีโชว์ได้แต่มันยังไม่มีคนเอามาวิเคราะห์ก็ส่งมาผมผมผมวิเคราะห์ได้แล้วผมก็
ครับ
คือ ปกตินะครับ ตอนรุ่นระบอบ entrance เนี่ยนะครับ คนที่ทำหน้าที่ประมวลผลเนี่ยนะครับเขาจะสแกนด้วย ด้วยไอ้เครื่องสแกนเนอร์นะครับแล้วก็เป็นดินสอ สอง บี สีดำนะครับ
ครับ ครับ
ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย หน่วยงานที่เป็นคนสแกนหลักคือมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะฮะในยุคนั้นนะแล้วก็พอพอสแกนออกมาคำตอบของนักเรียนที่เข้าสอบทุกคนก็
ครับ
จะส่งมาวิเคราะห์ข้อสอบที่ สถาบันบริการคอมพิวเตอร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคนที่ทำโปรแกรมเนี่ยชื่อรองศาสตราจารย์ไกรวิชิตตันติเมธนะฮะ
ครับ
แล้วก็คะแนนเนี่ยจะส่งไปที่สำนักงานคณะกรรมการ อุดมศึกษาสกอทบวงมหาวิทยาลัยนะครับเพราะฉะนั้นตัวไฟล์เนี่ยนะฮะยังอยู่นะก็จะมี
ครับ ครับ
คะแนนตอบวิธีการตอบทีละข้อของทุกวิชาของนักเรียนที่เข้าสอบทุกคน นะแล้วก็รวมทั้งคุณอุ๊งอิ๊งด้วย
แต่ทีนี้เนี่ยอาจารย์ครับ
อือ
เรื่องนี้มันผ่านมา ยี่สิบ ปีแล้วนะ
มัน
ปีที่สอบเอนทรานซ์ปีนั้น
อืม อือฮึ
เป็นเดือนมิถุนายนพ.ศ.
อือฮึ
สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
อือฮึ
นี่เลยยี่สิบปีมามิถุนายนกรกฎาคมสิงหา
อ่ะ
เลยยี่สิบปีมาสองเดือนแล้วยุคความขาดไหมมหาลัย
อ่าอายุ
จุฬาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยยังเก็บหลักฐานไว้ไหม
อ่า ผมเชื่อว่าซอฟต์ไฟล์เก็บกระดาษคำตอบอาจจะไม่เก็บแล้วเพราะตามระเบียบราชการกระดาษคำตอบเป็นเอกสารราชการเก็บสิบปี
อ๋อ
ตามระเบียบไอ้พัสดุนะฮะ
ไอ้นี่ยี่สิบปีอะ
นี่ยี่สิบปีเนี่ยกระดาษคำตอบไม่อยู่แต่
และอะไรอยู่
ซอฟต์ไฟล์ต้องอยู่
ซอฟต์ไฟล์แปลว่า
ไอ้ตัวไฟล์ที่คีย์คำตอบแต่ละข้อเนี่ยนะฮะ
อ่า และทีนี้หมายความว่าเราจะต้องไปรื้อเอาอันนี้มาพิสูจน์ว่าคุณอุ๊งอิ๊ง
จริง จริงๆมันมีง่ายกว่านั้นอีกคือตอนนั้นน่ะมันก็เป็นข่าวใหญ่โตเพราะว่า
ครับ
มีอาจารย์จุฬาสองท่านซึ่งผมก็ก็รู้จักดีทั้งคู่เนี่ยท่านหนึ่งเนี่ยคือ
ครับ ครับ
อาจารย์สอนมหาเศรษฐศาสตร์ผมชื่อรองศาสตราจารย์รัตนาสายคณิตนะฮะอยู่ที่คณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ
ครับ
อาจารย์เนี่ยเป็นประธานกรรมการออกข้อสอบวิชาสังคมศึกษาของสกอในเวลานั้นนะครับแล้วอีกท่านหนึ่งคือศาสตราจารย์ดรกาญจนานาคสกุล
ครับ อ่ะ
รายการภาษาไทยวันละคำนะครับอาจารย์กาญจนาเป็นประธานออกข้อสอบวิชาภาษาไทยเข้ามหาวิทยาลัยของสกอนะครับคือข้อสอบเนี่ยออกแล้วเนี่ยใส่ซองแล้วก็ตามระเบียบราชการเนี่ยนะครับผูกเชือก
ว่าเราทำอ่ะ
แล้วก็เอาครั่งหยอดเอาครั่งหยอดแบบโบราณเลยนะฮะ
ครับ ครับ
ไม่รู้ผู้ชมจะรู้จักครั่งไหมมันแดงๆแล้วก็แปะไฟเชือกแล้วก็
ข้างแดงๆเอามาแปะไว้ที่เชือกเชือกขาวแดง
ใช่แล้วก็มีตาปั๊มเป็นซีลว่าห้ามแกะ
ตาประทับ ฮะ ครับ
นะครับ ปรากฏว่าเช้าวันที่จะส่งต้นฉบับข้อสอบเข้าเข้าโรงพิมพ์เพื่อทำก๊อปปี้ข้อสอบให้นักเรียนสอบทั่วราชอาณาจักรเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ตาครั่งเนี่ยหลุดออกนะฮะสองฉบับก็คือวิชาภาษาไทยกับวิชาสังคมแล้วอาจารย์กาญจนากับอาจารย์รัตนาซึ่งผมก็เคารพทั้งคู่คนหนึ่งก็เป็นครูผมนะฮะอาจารย์กาญจนาผมก็รู้จักมักคุ้นนั่นก็เป็นผู้ใหญ่ที่น่ารักมากเป็นราชบัณฑิตนะครับ
หลุด
ก็ไม่ยอมท่านก็บอกว่าเนี่ยมันน่าจะนั่นเนี่ย ตาคลั่งออกปรากฏว่าตอนนั้น
ปรากฏว่า
ตอนนั้นคือศาสตราจารย์ ดรวรเดชจันสอนอาจารย์วรเดชเนี่ยจริงๆเป็นอาจารย์นิด้าคณะรัฐประศาสนศาสตร์แล้วก็
อืม
เดิมมาจากโรงเรียนนายร้อยตำรวจสัมพราน
อ่าใช่ใช่มียศร้อยตำรวจเอกด้วย
เข้าใจรถร้อยตำรวจเอกนะฮะน่าจะเป็นรุ่นพี่ของคุณทักษิณชินวัตรที่สัมพรานนะครับนะก็ก็
ใช่ครับ อืม ครับ ตอนนั้นดำรงตำแหน่งเลขาธิการคณะกรรมการอุดมศึกษาอ่า
อ่าใช่ ใช่ ก็ก็เกิดวิวาทะกันระหว่างท่านอาจารย์กาญจนานาคสกุลกับอาจารย์รัตนาสายคณิตแล้วก็อาจารย์วรเดชอาจารย์วรเดชก็บอกว่าผมเอ่อเป็นเลขาสกอมีสิทธิ์เอ่อมาแกะตราครั่งออกเพื่อจะ
ครับ
ตรวจว่าข้อสอบสะกดถูกสะกดผิดไหม
เออยอมรับว่าแกะจริง
แกะเจงนะฮะ
ซึ่งความจริงตามระเบียบห้ามแกะ
คือคือประเทศไทยเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องโกงสอบเข้ามหาวิทยาลัยมา ยาวนานมากนะครับแล้วคนที่คิดระบบ
ครับ
entrance เนี่ยก็คือศาสตราจารย์ดรกานดา ณ ถลางผู้ล่วงลับซึ่งเป็น พระอาจารย์ถวายอักษรของกรมสมเด็จพระเทพรัตน์ที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธประสานมิตรนะฮะ
ครับผม ครับ
ก็อาจารย์กานดาเนี่ยทำหน้าที่เป็นประธานเรื่องนี้มาหลายสิบปีก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรจนอาจารย์ กานดาท่านเสียชีวิตไปนะฮะ ก็มามีปัญหาตอนที่ลูกของคุณทักษิณชินวัตรจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นก็ยกเลิกระบบ entrance โดยอ้างว่าเป็นระบบที่มันล้าหลังทำให้เด็กเครียด ต้องสอบสอบได้แค่ครั้งเดียวตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่าเด็กสอบเป็นร้อยครั้งนะแล้วก็ลูกคนมีตังค์ได้สอบมากกว่าผมว่ามันเหลื่อมล้ำมากเลยนะแต่
ครับ
ยังไงก็ตามนะฮะคือ ในอดีตที่ที่ ศาสตราจารย์ดรกานดา ณ ถลางท่านเป็นประธานใหญ่ทั้งหมดเลยเนี่ยไม่เคยมี
ปัญหามาก่อน
เลไม่เคยมีเลขาสกอคนไหนกล้ามาแกะตราครั่งข้อสอบออกคือเรื่องนี้มัน
ครับ
มันไม่ใช่อำนาจบังคับบัญชา นะฮะเพราะว่ามันเป็นความชำนาญและมันเป็นเรื่องของจริยธรรมด้วยนะฮะ
มันจริยธรรมของ คุณวรเดชดิมันเกี่ยวอะไรกับน้องวิงอ่ะ
อ่า แต่ทีนี้ถามว่าการที่คุณเนี่ยนะครับนะอ่ามี
อ่า ไอ้ท่านนายกอุ๊งอิ๊งแหม
เนี่ยมีมีคะแนนเพิ่มขึ้นโดยที่ มันมันมีหลักฐานแวดล้อมว่าข้อสอบมันมันเกิดการรั่วออกมานะฮะแล้วถ้าสมมุติว่าเราพิสูจน์ได้ด้วยวิธีการนะฮะวิเคราะห์ข้อสอบ ตัว แพทเทิร์นของการตอบข้อสอบ ตัวความสามารถของคุณอุ๊งอิ๊ง ตัวลักษณะของข้อสอบไม่สอดคล้องกัน
ผมเข้าใจที่อาจารย์อธิบายมาหมด
อ่า
และผมก็เชื่อว่าท่านผู้ชมก็เข้าใจอาจารย์อธิบายได้อย่างละเอียดถี่ถ้วน
อ่า อ่าฮะ
มากในเชิงสถิติ
อ่าอ่าฮะ
แต่
อือฮึ
วันนี้ใครล่ะจะไปขุดไปค้นเรื่องนี้เมื่อเขาเป็นนายกรัฐมนตรีเองเขากำลังดูแล
อ่า อือฮึอือฮึ
จุฬานะขนาดเรื่องอะไรนะผมใช้คำว่าเรื่อง
อือฮึ ณัฐพลใจจริงอือฮึ
เออยังไม่กล้าทำอะไรเลยนี่ระดับ
อือฮึอือฮึ
นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบสอง
อ่าอ่า อ่า
จะทำไงอาจารย์ไม่นั้นก็เหมือนเราบ่นไปเรื่อย
อ่า จริงๆอ่ะมันทำได้ มันก็มีกลไกที่ ที่จะทำได้
ครับ
หมายศาลก็เรียกข้อมูลได้
ก็แสดงต้องมีคนไปฟ้องก่อน
ก็ต้องมีคนร้อง แต่ผมอะคงไม่ใช่คนจะไปร้องหรอกอือฮึ
นะฮะ อ๋ออ๋อครับเราเป็นนักวิชาการเป็นสื่อเราไม่ร้องแต่ก็เปิด
แต่แต่ผมผมเป็นพยานได้
เปิดช่องให้ใครไปร้องก็ได้อาจารย์พร้อมเป็นพยานให้
ถูกถูกผมเป็นพยานให้
โอ้โห
เป็นพยานผู้เชี่ยวชาญให้ได้นะฮะ เพราะว่าเป็นเรื่องที่ทำมาเป็นสิบสิบปี ตีพิมพ์ผลงานวิชาการวิจัยก็ตีพิมพ์เรื่องพวกนี้นะครับ คราวนี้ในเวลานั้นเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดมันก็เป็นข่าว เพราะว่าคะแนนสอบของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย คือคุณอุ๊งอิ๊งสอบเข้ามหาวิทยาลัยหลายครั้ง
ครับ
นะ แล้วคะแนนมันกระโดดขึ้นมหัศจรรย์
เรื่อยๆ
เรื่อยๆเนี่ย ก็ทำให้คนสงสัยนะครับนะก็มีการร้องก็เกิดการตั้งกรรมการสอบศาสตราจารย์ดอกเตอร์วรเดชจันทร์สอนนะครับถ้าผมจำไม่ผิดประธานกรรมการตอนนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการคือดอกเตอร์อดิศัยโพธารามิก
ใช่ครับ
นะฮะก็มีประธานกรรมการสอบคือดอกเตอร์สุเมธตันติเวชกุลซึ่งวันนี้ทำ
เอาอาจารย์ดรสุเมธมาเนี่ยเพื่อคล้ายๆจะให้มาสแตมป์อ่าแต่ปรากฏว่า
ผมได้ข่าวว่าจริงๆแล้วผลการสอบออกมานะว่าว่าข้อสอบรั่วจริงนะฮะผมได้ยินมาอย่างนั้นนะครับ
ถูก ถูกก็ก็ก็คุณวรเดชยอมรับอ่ะท่านผู้ชมครับเรียกว่าอาจารย์อานนท์ในฐานะนักสถิตินะและสาระสำคัญเนี่ยนะครับมีประสบการณ์จริงในการตรวจสอบข้อสอบรั่วหรือการโกงข้อสอบการทุจริตข้อสอบมาแล้วอาจารย์อานนท์บอกว่าถ้าใครไปร้องเรื่องนี้นะพร้อมเป็นพยานให้นะ
พร้อมครับก็ก็เอาข้อมูลมาใช้หมายศาลเอาข้อมูลมานะฮะผมจะวิเคราะห์ให้ว่ามันผิดปกติยังไง
อ่ะ อ่ะ